คลิปนี้สาธิตการวัดตัวค่ะ วัดรอบเอวนะคะ มนุษย์จะวัด ตรงใต้ชายโครงซี่สุดท้ายของตัวเองนะคะ เวลาวัดทำกระโปรงให้ วัดแบบรัดแน่นหน่อยนะคะ รัดแน่นนะคะ กระโปรงให้วัดแบบรัดแน่นนะคะ แน่นแบบ พอดีสบายตัวตัวเองนะคะ
ถ้าวัดรอบเอวแบบพอดี เวลาเราทำกระโปรงออกมานะคะ มันก็จะหลวมนะคะ แล้วก็ เวลาเราสวมใส่ก็คือเหมือนมันจะหลุดนะคะ ดังนั้นให้วัดเอวแบบรัดแน่น แน่นแบบสบายสำหรับ ตัวเองผู้สวมใส่ด้วยนะคะ
ต่อไปวัดจากจุดเอวที่เมื่อสักครู่นะคะ ลงมา สิบ เซนติเมตรค่ะ แล้วก็จะเป็นช่วงหน้าท้องนะคะ จริงๆหน้าท้องบนก็ไม่ได้ใช้ในการคำนวณแต่ว่า สอนวัดเอาไว้เพราะว่าเราจะได้ใช้ตรวจสอบนะคะ ต่อไปวัดจากจุดเอวนะคะ ลงมา ยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ มันจะมีบางคน ถ้าช่วงช่วงนี้ยาวกว่า ยี่สิบ เซนก็เอาตามรูปร่างของตัวเองได้เลยนะคะ ของมนุษย์ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ เซนพอดีนะคะ ตรงนี้ก็จะตรงกับตรงที่ก้นโด่งที่สุดนะคะ แล้วก็วัดออกมาค่ะ วัดพอดีเลยค่ะ ว่าได้กี่เซนติเมตรนะคะ จดบันทึกเอาไว้ค่ะ ต่อไปวัดความยาวกระโปรงค่ะ จุดเริ่มวัดก็คือใต้ชายโครงซี่สุดท้ายนะคะ ระดับเอวนะคะ อันนั้นแม่นุชก็จะหย่อนไหมเลขหนึ่งลงไปค่ะ แล้วค่อยๆขยับสายลงไปนะคะ ให้ได้ความยาวตามที่แม่นุชต้องการค่ะ แม่นุชจะเอาเลยเข่านิดนึงนะคะ โอเค ได้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ได้สัดส่วนทั้งหมดแล้วค่ะ ก็คือรอบเอว รอบหน้าท้อง รอบสะโพกล่าง แล้วก็ความยาวของกระโปรงนะคะ